เมื่อคิดถึงอรูปฌานหลายคนอาจรู้สึกเหมือนยืนอยู่ในห้องเงียบๆ ขอบห้องดูหายไปทีละน้อย ไม่ใช่ตาเห็นห้องเปลี่ยน แต่ใจลดการเกาะสิ่งรอบตัวลง ประสบการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับเราบ่อย แม้เราไม่เคยเรียกมันว่าอรูป มันคือช่วงที่ใจคลายจากสิ่งที่คอยพยุง แล้วเปิดพื้นที่ว่างขึ้นมาเอง ปัญหาคือ พอได้ยินคำว่าอรูปฌานหลายคนคิดว่าเป็นโลกพิเศษ เป็นภาวะไกลตัว หรือเป็นระดับที่ต้องบรรลุเท่านั้น ทั้งที่จุดตั้งต้นอยู่ใกล้กว่าที่เราคิด ลองนึกถึงตอนวางของหนักลงจากบ่า ร่างกายเบา ใจยิ่งเบา ความโล่งที่ตามมา คือสัญญาณเล็กๆ ว่าใจเริ่มไม่เกาะรูป เพียงแต่ยังไม่มั่นคงพอจะเรียกว่าฌานคำว่ารูปในที่นี้ไม่ใช่โต๊ะ เก้าอี้ หรือสิ่งที่ตาเห็น แต่คือสิ่งที่จิตใช้เป็นที่ตั้ง เหมือนเสาหลักของความนิ่ง รูปฌานเกิดเมื่อจิตตั้งอยู่กับรูปที่เลือกไว้ เช่น ลมหายใจ หรือความสว่างในใจ เมื่อไม่ต้องเกาะรูปอีก จิตจะมองหาพื้นที่ใหม่ พื้นที่ที่ไม่ต้องมีลักษณะ ไม่ต้องมีขอบ ไม่ต้องมีรูปร่าง นี่คือประตูของอรูป คำถามมักเกิดขึ้นตรงนี้ ถ้าไม่เกาะรูปแล้ว จิตจะเกาะอะไร ความไม่มั่นคงอาจผุดขึ้นมาทันที เพราะความเคยชินของมนุษย์คือการจับอะไรบางอย่างไว้เสมอ ให้ลองมองภาพง่ายๆ เหมือนคุณมองท้องฟ้า ไม่มีลักษณะ ไม่มีขอบ แต่รู้ว่ากำลังเห็นอยู่ นี่คือรสอ่อนๆของภาวะแบบอรูป ไม่ใช่ความสูญแต่เป็นความกว้างที่ไม่ต้องมีที่ตั้ง บางช่วงในชีวิต คุณอาจเคยเหม่อมองไปไกล ไม่เกาะสิ่งใด ไม่คิดหาอะไร เพียงรับรู้ความนิ่งตรงหน้า สภาวะแบบนี้คือรากเดียวกันกับที่อรูปฌานทำงาน ต่างกันแค่ระดับความมั่นคง ดังนั้นการเข้าใจบทนำไม่ใช่การจำศัพท์บาลี ไม่ใช่การไล่ขั้น แต่คือการเห็นสภาวะที่เกิดในใจจริงๆ ในวันที่คุณไม่ได้ต้องการอะไร และไม่ได้เกาะสิ่งใด ทั้งหมดนี้คือพื้นให้บทถัดไปเดินต่อ จากความกว้างแบบห้องไร้ผนัง ไปสู่ความกว้างที่ลึกกว่า และเป็นเส้นทางที่จิตค่อยๆเดิน เมื่อรูปถูกวางลงทีละชั้น ภาพของห้องที่เหมือนค่อยๆไม่มีผนัง ยังลอยอยู่ในความทรงจำตรงนี้ จากภาพนั้นเราขยับเข้าสู่ความหมายของคำว่าอรูปอย่างชัดขึ้น เหมือนเดินจากเงาเบาๆ ไปสู่พื้นที่ที่นิ่งกว่า คำว่าอรูปฟังดูไกล แต่ถ้าแยกออกเป็นส่วนง่ายๆ มันหมายถึงสิ่งที่ไม่อาศัยรูปร่างเป็นที่ตั้ง ไม่ต้องมีลักษณะให้จับ ไม่ต้องมีเส้นขอบ ไม่ต้องมีรูปทรงให้จิตไปพาดไว้ จิตเพียงตั้งอยู่กับความรู้สึกที่ไม่ใช่รูปใดๆ นี่คือใจกลางของคำว่าอรูปในภาษาธรรม ก่อนเข้าใจอรูป เรามักเข้าใจผิดว่า จิตต้องไปยังโลกพิเศษหรือภพลึกลับบางอย่าง แต่ในพุทธวจนะ อรูปคือภาวะของจิต ไม่ใช่สถานที่ ไม่ใช่จักรวาลใหม่ มันเป็นเพียงการลดการเกาะรูปลง จนจิตไม่จำเป็นต้องใช้รูปเป็นฐานอีกต่อไป ลองนึกถึงการมองผิวน้ำที่นิ่ง ตอนแรกเรามองเห็นเงา เห็นสี เห็นรูปทรงสะท้อน แต่เมื่อเรามองนานเข้า เงาเหล่านั้นเหมือนค่อยๆหายไป เหลือเพียงผิวน้ำที่นิ่ง ไม่บอกว่าเป็นอะไร แต่ยังเห็นอยู่ นี่คือสัญญาณอ่อนๆของการไม่เกาะรูป รูปฌานยังต้องอาศัยรูป เหมือนจิตตั้งอยู่กับบางสิ่งอย่างมั่นคง ลมหายใจ ความสว่าง ความละเอียดของรูปในใจ ทั้งหมดเป็นสิ่งที่เรียกว่า อารมณ์รูป เป็นที่ตั้งของสมาธิ แต่เมื่อความตั้งมั่นแน่นขึ้น และรูปไม่จำเป็นเหมือนเดิม จิตจะค่อยๆเหลือเพียงความรู้สึกกว้าง ที่ไม่ต้องมีรูปร่างกำกับ เหมือนท้องฟ้าที่ไม่ต้องมีเส้นแบ่ง แต่มันก็ยังเป็นท้องฟ้าอยู่ดี นี่ทำให้เกิดคำถามขึ้นมาอัตโนมัติ ถ้าไม่มีรูปรองรับ แล้วจิตจะตั้งอยู่กับอะไร คำถามนี้ไม่ได้ผิด เพราะใจคนคุ้นเคยกับการมีสิ่งให้พิง เหมือนคนที่ยืนอยู่กลางลานโล่ง รู้สึกไม่มั่นคง เพราะไม่มีอะไรเป็นจุดอ้างอิง คำว่าอรูปจึงไม่ใช่ความว่างเปล่าหรือความสูญ แต่คือการไม่ต้องอาศัยรูปเป็นหลัก เหมือนคนที่ค่อยๆ ปล่อยมือออกจากราว แล้วพบว่าตัวเองยังยืนได้ เพียงแต่ยืนอย่างไม่ต้องพึ่งสิ่งค้ำอยู่ตลอดเวลา บางครั้งประสบการณ์พื้นฐานของอรูปเกิดขึ้นในช่วงที่เราเผลอวางความคิดลงสั้นๆ อย่างตอนที่มองเมฆลอย เมฆมีรูป แต่ใจที่มองเมฆอาจไม่มีรูป ใจเพียงรับรู้ความล่องลอย โดยไม่ต้องบอกว่านี่คือเมฆอะไร ช่วงแบบนี้คือรอยต่อเล็กๆ ระหว่างรูปกับอรูป ความหมายของอรูปในเชิงสมาธิจึงเป็นเหมือนการเปลี่ยนฐานจากฐานที่มีรูปร่าง ไปสู่ฐานที่ไม่ต้องมีรูปเลย ไม่ได้ทำให้จิตดับ ไม่ได้ทำให้รู้สึกหาย แต่ทำให้ความเกาะลดลง และความนิ่งละเอียดขึ้น บางคนอาจสงสัยว่าถ้าไม่เกาะรูปจิตจะฟุ้งไหม ความกลัวนี้เกิดขึ้นเสมอ แต่ในภาวะที่กำลังจะเป็นอรูป จิตไม่ฟุ้ง เพราะความตั้งมั่นถูกสร้างไว้แล้วตั้งแต่ขั้นรูปฌาน มันเพียงไม่ต้องใช้รูปเป็นที่อิง ความนิ่งยังคงอยู่ แต่เป็นนิ่งที่เบา ไม่ใช่นิ่งที่เกร็ง ลองนึกถึงช่วงที่คุณขยับเข้าไปในห้องมืด ตอนแรกคุณต้องหาเส้นขอบ ต้องมองหาว่าผนังอยู่ตรงไหน แต่เมื่อดวงตาปรับ คุณเริ่มไม่ต้องหาอะไรแล้ว คุณยืนได้โดยไม่ต้องมองหาเส้นแบ่ง นี่คือภาพง่ายๆของอรูปในชีวิตจริง การเข้าใจอรูปจึงเป็นเหมือนการเรียนรู้วิธีที่จิตเปลี่ยนฐานของตัวเอง จากการตั้งกับรูปไปสู่การตั้งกับความกว้าง ความเงียบ ความไม่ต้องมีรูปร่าง นี่คือบทแรกที่พาเราเข้าใจโครงของคำว่าอรูป ไม่ใช่ในเชิงเทคนิค แต่ในเชิงสภาวะที่เกิดขึ้นจริงในใจ และเมื่อเห็นภาพนี้แล้ว ทางข้างหน้าจะเริ่มชัดขึ้น เพราะจากความหมายของอรูป เราจะค่อยๆแยกเป็นรูปธรรมของแต่ละระดับ ตั้งแต่ความกว้างไร้ขอบ ไปจนถึงความรู้ที่ไม่ต้องพึ่งสิ่งใด ภาพเหล่านี้จะเป็นประตูสู่ขั้นแรกของอรูปฌานที่กำลังรออยู่ข้างหน้า เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่ต่างจากสิ่งที่เราเคยคุ้นในรูปฌานทั้งหมด
จากภาพของจิตที่ไม่ต้องอาศัยรูปเป็นที่ตั้ง เราขยับเข้าสู่ขั้นแรกของอรูปฌาน เหมือนเดินจากพื้นห้องที่มีขอบ ไปสู่พื้นที่ที่มองไม่เห็นเส้นแบ่งอีกต่อไป นี่คือประตูของอากาสานัญจายตนะ ความกว้างที่ไม่ใช่กว้างของสถานที่ แต่เป็นกว้างของความรู้สึกที่ไม่เกาะรูปใดเลย หลายคนได้ยินคำว่า อากาศไม่มีที่สิ้นสุด แล้วนึกถึงท้องฟ้าที่ไกลสุดลูกหูลูกตา หรือพื้นที่ขนาดใหญ่ที่ไม่มีเส้นขอบ แต่ความหมายจริงของมันไม่ใช่ท้องฟ้า ไม่ใช่จักรวาล และไม่ใช่พื้นที่ มันคือสัญญาที่จิตรับรู้ว่าไม่มีขอบเขตให้เกาะ ไม่ใช่เพราะมันใหญ่ แต่เพราะจิตไม่ยึดลักษณะใด ๆ จนทุกอย่างกลายเป็นไร้ขอบในความรู้สึก ลองนึกถึงการยืนอยู่กลางทุ่งกว้าง ไม่รู้ว่าขอบสนามอยู่ตรงไหน เสียงลมพัดเบาๆ พื้นดินลาดยาวออกไป คุณรู้ว่ากำลังยืนอยู่ แต่ไม่จำเป็นต้องมองหาเส้นแบ่ง ความรู้สึกนั้นใกล้กับอากาสานัญจายตนะในระดับหนึ่ง ต่างกันเพียงว่าในสมาธิความกว้างนี้เกิดขึ้นภายในจิตไม่ใช่จากฉากภายนอก สิ่งที่ทำให้ผู้ฟังสับสนคือความคิดที่ว่า อากาสานัญจายตนะเป็นพื้นที่ จิตเลยเผลอพยายามสร้างภาพลานกว้าง หรือท้องฟ้าขนาดใหญ่ทำให้สมาธิไหลออกไปนอกตัว แต่ในพุทธวจนะ อากาสานัญจายตนะคืออารมณ์ที่ไร้ขอบ ไม่ใช่ที่ที่มีขอบกว้าง ความต่างนี้เล็กแต่สำคัญมาก เพราะถ้าจิตยังสร้างภาพ แสดงว่าจิตยังเกาะรูปบางอย่างอยู่ ในการภาวนา ขั้นก่อนหน้าในรูปฌานจิตยังตั้งกับรูป เหมือนนั่งอยู่ในห้องที่ชัดเจน มีผนัง มีอารมณ์รูปให้ยึด แต่ในขั้นนี้เหมือนผนังค่อยๆเลือนออก แต่จิตยังนิ่ง ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องหาแรงพยุง จิตเริ่มรับรู้ความกว้างที่ไม่ต้องมีรูปร่างใด ๆ แต่ความกว้างนี้ไม่ใช่การปล่อยให้ใจลอย ไม่ใช่ความฟุ้ง และไม่ใช่ความว่างแบบหลุดลอย ความมั่นคงของรูปฌานยังคงเป็นฐานให้จิตตั้งตัว เพียงแต่ฐานนั้นไม่ต้องมีรูปให้เกาะ ส่วนนี้มักทำให้คนใหม่รู้สึกงง เพราะชินกับการตั้งจิตบนอะไรสักอย่าง เหมือนคนเดินในลานโล่งแล้วถามว่าจะยืนตรงไหน ขณะที่ความจริงคือ คุณยืนอยู่แล้วโดยไม่ต้องเลือกตำแหน่ง ลองจินตนาการฉากใหม่ คุณยืนอยู่บนเนินเตี้ยๆ ในวันที่หมอกบางๆปกคลุม ไม่เห็นเส้นแบ่งของภูเขา ไม่เห็นปลายฟ้า ทุกอย่างค่อยๆผสานกัน ไม่ใช่เพราะมันกว้างขึ้น แต่เพราะความชัดของรูปหายไป เหลือเพียงความรู้สึกว่าทุกอย่างเปิดออก นี่คือภาพอ่อนๆของสัญญาไร้ขอบ ที่คล้ายกับอากาสานัญจายตนะ บางคนอาจเกิดคำถามว่า เมื่อไม่เห็นขอบแล้วจิตจะไม่หลงไหม คำถามนี้เกิดขึ้นเสมอ เพราะใจถูกฝึกให้มองหาขอบเขตตั้งแต่เกิด แต่ในขั้นนี้ความไม่เห็นขอบไม่ได้ทำให้จิตหลง เพราะความตั้งมั่นถูกสร้างจากรูปฌานก่อนหน้า จิตตั้งอยู่กับความรู้สึกกว้าง โดยไม่เอียง ไม่ไหล ไม่ตก เพียงแต่ถอดรูปออกไป ถ้าจะสรุปให้ง่าย อากาสานัญจายตนะไม่ใช่การขยายพื้นที่ แต่คือการถอนความต้องการรูปของจิต เมื่อจิตไม่ต้องการรูป สิ่งที่เหลือคือความกว้างที่ไม่ถูกกำหนดด้วยอะไร ไม่ใช่ภาพ ไม่ใช่ก้อน ไม่ใช่วัตถุ แต่เป็นความรู้สึกไร้ขอบที่ยังรับรู้อยู่ตลอดเวลา เพื่อให้เห็นชัดขึ้นอีกหน่อย ลองมองไอน้ำที่ลอยขึ้นช้าๆ มันไม่มีเส้นแบ่งชัดเจนว่า จุดไหนคือเริ่มต้น จุดไหนคือปลาย ไม่ใช่เพราะมันใหญ่ แต่เพราะไม่มีลักษณะให้ตัดสิน ความรู้สึกนี้ใกล้เคียงกับไม่เห็นขอบในอารมณ์ของจิตที่เข้าสู่ขั้นนี้ อากาสานัญจายตนะจึงเป็นจุดเริ่มของอรูปฌานที่ทำให้จิตเห็นว่า ความนิ่งไม่จำเป็นต้องมีรูปเป็นที่ตั้ง ไม่ต้องมีลักษณะ ไม่ต้องมีเส้นแบ่ง ไม่ต้องบอกว่าอยู่ตรงไหน แต่ยังมีความรู้สึกกว้างที่มั่นคงอยู่เสมอ และจากความกว้างนี้จิตจะเคลื่อนไปสู่สิ่งที่ละเอียดกว่า ไม่ใช่ความกว้างของพื้นที่ แต่เป็นความกว้างของผู้รู้เอง ซึ่งเป็นสิ่งที่รออยู่ในขั้นถัดไป เหมือนจากทุ่งโล่งไปสู่ความโปร่งในระดับของจิต เป็นการเปลี่ยนมุมมองที่เปิดประตูไปสู่ความลึกชุดใหม่ของอรูปฌานทั้งหมด
จากความกว้างที่ไม่มีขอบ จิตจะเคลื่อนเข้าสู่มิติใหม่ ไม่ใช่กว้างของพื้นที่ แต่เป็นกว้างของผู้รู้เอง เหมือนเราหยุดมองฉากตรงหน้า แล้วหันกลับมาสังเกตว่า ใครกำลังมองความกว้างนั้นอยู่ ในขั้นวิญญาณัญจายตนะ ความหมายจึงไม่ได้อยู่ที่อากาศ ไม่ได้อยู่ที่พื้นที่ แต่ย้ายมาอยู่ในตัวรู้ เหมือนเราเลิกสนใจขอบฟ้า แล้วเริ่มเห็นว่าความสามารถในการรับรู้นั้นกว้างเกินกว่าจะบอกขอบเขตได้ ลองนึกถึงเวลาที่คุณยืนนิ่ง ไม่สนใจว่าต้นไม้ตรงหน้าเป็นต้นอะไร แต่กลับรู้สึกว่าการรับรู้ของตัวเองเปิดออกจากข้างใน ไม่ใช่จากภาพที่เห็น ความรู้สึกนี้คือก้าวแรกที่ทำให้เห็นว่า ผู้รู้อาจกว้างกว่าโลกที่ตาเห็น บางคนอาจสงสัยว่า ความกว้างของผู้รู้ต่างจากความกว้างของอากาศอย่างไร จิตที่อยู่ในอากาสานัญจายตนะ ยังรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่ในพื้นที่ แต่จิตที่เข้าสู่วิญญาณัญจายตนะ เริ่มรู้ว่าพื้นที่นั้นไม่ได้สำคัญเท่าความสามารถในการรู้ เหมือนเราเลิกมองขอบฟ้า แล้วเริ่มได้ยินเสียงความเงียบในตัวเอง เพื่อให้เห็นภาพลองยืนในห้องที่เงียบมาก แทนที่จะสนใจว่าห้องกว้างแค่ไหน คุณกลับรู้สึกถึงตัวรับเสียงของคุณ เหมือนความเงียบทำให้เห็นว่า ผู้ที่รับรู้นั้นไม่มีขอบเขต ความกว้างจึงอยู่ที่ตัวรู้ไม่ใช่ที่ห้อง จุดนี้เองที่ทำให้หลายคนสะดุด เพราะคุ้นกับการเอาจิตไปตั้งกับสิ่งภายนอก แต่ในขั้นนี้จิตถอนออกจากสิ่งภายนอกอย่างสมบูรณ์ แล้วพบว่าการรับรู้ไม่มีเส้นแบ่ง ไม่เริ่มตรงไหน ไม่จบตรงไหน เหมือนมองฟ้าที่ไม่มีรอยต่อ แต่เป็นฟ้าที่อยู่ภายในใจมากกว่า คำถามหนึ่งที่เกิดขึ้นบ่อย คือถ้าผู้รู้ไม่มีขอบ จิตจะไม่ลอยหรือ ความกังวลนี้เข้าใจได้ เพราะเราโตมากับการต้องมีที่พิง แต่ในภาวะนี้ความตั้งมั่นจากรูปฌานเดิม ยังคงเป็นเหมือนแรงดึงอ่อนๆ คอยให้สมาธิไม่กระเพื่อม จิตไม่ลอย เพียงแต่กว้างขึ้นจากภายใน โดยไม่อิงรูปภายนอก ลองจินตนาการอีกภาพ คุณปิดตาอยู่ แต่รู้สึกว่าการรับรู้ของคุณไม่ได้อยู่แค่ในศีรษะ มันแผ่ไปจนเกินตัว ไม่ใช่การสร้างภาพ แต่เป็นความรู้สึกว่าการรับรู้นั้นไม่มีกรอบจำกัด นี่คือรสของวิญญาณัญจายตนะ ที่ไม่ต้องมีฉาก แต่ยังมีผู้รับรู้ที่เปิดกว้าง ความกว้างนี้ไม่ใช่เพื่อให้รู้สึกพิเศษ แต่เพื่อให้จิตเห็นว่า ตัวรู้เองก็ไม่ใช่สิ่งที่ต้องมีขอบ เมื่อเห็นเช่นนี้ ความตั้งมั่นจะเบาลงอีกขั้น เหมือนคนที่เคยพิงกำแพง แล้วพบว่าไม่ต้องพิงก็ยืนได้ เพราะความมั่นคงอยู่ในตัวเอง ไม่ใช่อยู่ในกำแพง เมื่อความกว้างของผู้รู้ชัดขึ้น จิตจะเริ่มคลายจากความรู้สึกว่า มีบางอย่างอยู่ เพราะสิ่งที่อยู่ก็เพียงเงาที่เกิดขึ้นในตัวรู้ และเมื่อมาถึงจุดนี้ อรูปฌานจะเปิดประตูสู่ระดับถัดไป คือความว่างที่ไม่ตั้งอยู่กับสิ่งใดเลย ไม่ใช่กว้างของพื้นที่ ไม่ใช่กว้างของผู้รู้ แต่เป็นการไม่ต้องมีสิ่งให้เรียกว่ามี ซึ่งจะปรากฏให้เห็นในขั้นต่อไป จากความกว้างของผู้รู้ จิตจะเคลื่อนเข้าสู่ระดับที่ละเอียดกว่า เหมือนเราเลิกสนใจว่าพื้นที่กว้างแค่ไหน และเริ่มเห็นว่า ความกว้างนั้นไม่จำเป็นต้องมีสิ่งใดเป็นแก่น นี่คือจุดเริ่มของอากินจัญญายตนะ ภาวะที่ไม่ตั้งไว้ว่ามีอะไรอยู่จริง ในขั้นนี้ จิตไม่ได้รู้สึกว่ามีบางสิ่ง และไม่ได้รู้สึกว่าไม่มีอะไร เพียงแต่ไม่ตั้งคำว่า มีสิ่งนี้ขึ้นมา เหมือนเรามองเงาที่เบามาก จนไม่อยากบอกว่ามันคือรูปใด ไม่ใช่การหลอกตัวเอง แต่เป็นเพราะเงานั้นเบาเกินไปจะให้ชื่อ ความรับรู้จึงไม่มีการตัดสิน ไม่ยืนยัน และไม่ปฏิเสธ ลองนึกถึงการยืนอยู่กลางลมอ่อนๆ ลมพัดผ่าน แต่เราไม่อาจบอกได้ว่า ลมคือก้อนอะไร หรือมีรูปร่างแบบไหน รู้ว่ามันผ่าน แต่ไม่อาจชี้ลักษณะ นี่คือรสอ่อนๆของอากินจัญญายตนะ ที่จิตไม่ตั้งสิ่งใดว่ามีอยู่ บางคนอาจสงสัยว่า ถ้าไม่ตั้งว่ามีจะไม่กลายเป็นไม่มีหรือ คำถามนี้เป็นธรรมดา เพราะใจคนคุ้นกับการเลือกข้าง ต้องมีหรือไม่มี ต้องใช่หรือไม่ใช่ แต่ในภาวะนี้ จิตไม่เข้าไปเลือก ไม่เข้าไปตัดสิน ไม่สร้างฐานให้ตัวเอง เหมือนเสียงที่เบาจนไม่รู้ว่าเริ่มตรงไหน แต่ยังรับรู้ได้ว่า เสียงนั้นมีการผ่านเข้ามา ความไม่ตั้งนี้ทำให้จิตเบา ไม่ต้องรับภาระจากการกำหนดสิ่งใด ไม่ต้องพิสูจน์ว่าอะไรมีจริงหรือไม่มีจริง จิตจึงนิ่งแต่ไม่แข็ง ว่างแต่ไม่หลุด เป็นการคลายการยึดระดับลึกที่แตกต่างจากความว่างในแบบทั่วไป ที่อาจมีความหลุดลอยปนอยู่ จากจุดนี้จิตจะค่อยๆขยับเข้าสู่สิ่งที่ละเอียดกว่า คือเนวสัญญานาสัญญายตนะ ภาวะที่ไม่สามารถบอกว่าสัญญามีหรือไม่มี เหมือนแสงที่จางจนไม่รู้ว่าเป็นความสว่างหรือความมืดที่กำลังผ่อนลง สัญญาไม่หายไป แต่ละเอียดจนไม่อาจกำหนดได้ ลองนึกถึงเวลาที่คุณฟังเสียงเบามาก จนไม่แน่ใจว่าได้ยินจริง หรือเป็นเพียงความคาดหวัง ในจิตก็คล้ายกัน ไม่ใช่ว่าไม่มีสัญญา แต่สัญญาลดระดับความเด่นลง เหลือเพียงการรับรู้อ่อนๆ ที่ไม่อาจบอกว่ามี และไม่อาจบอกว่าไม่มี ภาวะแบบนี้ทำให้จิตคลายการจับอย่างสุดท้าย คือการจับที่ความละเอียดของตัวรู้เอง เหมือนคนที่เคยกังวลกับทุกการเคลื่อนไหว แต่วันหนึ่งการเคลื่อนไหวนั้นเบาจนไม่ต้องสนใจ เพราะไม่มีอะไรหนักพอให้ต้องติดตาม บางครั้งผู้ปฏิบัติอาจรู้สึกงงกับภาวะนี้ เพราะมันไม่ชัดเหมือนขั้นก่อนหน้า ที่มีความกว้างให้เห็น หรือมีความรู้เปิดออก แต่ในขั้นนี้สิ่งที่เด่นที่สุดคือความไม่เด่น สิ่งที่มีอยู่ไม่ตั้ง สิ่งที่ไม่มีก็ไม่หายไป ทุกอย่างอยู่ในสภาวะที่ไม่ต้องให้ชื่อ เพื่อให้เห็นภาพสักนิด ลองนึกถึงหมู่เมฆที่บางมาก จนไม่รู้ว่าเป็นเมฆหรือเพียงฝ้าจางบนฟ้า มันไม่ใช่การหายไป แต่เป็นความละเอียดที่เกินจะใช้คำบรรยาย สัญญาในขั้นนี้ก็เช่นกัน ไม่ใช่ไม่มี แต่ละเอียดจนไม่อาจระบุ เนวสัญญานาสัญญายตนะ จึงเป็นปลายสุดของอรูปฌาน จุดที่จิตคลายการเกาะทั้งหมด แม้สิ่งที่ละเอียดที่สุดก็ไม่จำเป็นต้องตรึงไว้ ไม่ต้องกำหนด ไม่ต้องตั้งชื่อ ไม่ต้องยืนยัน ความนิ่งจึงปรากฏอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องสร้างและไม่ต้องค้ำยัน จากตรงนี้จิตพร้อมจะเห็นเส้นทางอรูปฌานชัดเจนขึ้น เหมือนถอยออกมาดูภาพรวมจากมุมสูง เห็นลำดับตั้งแต่ความกว้างของอากาศ สู่ความกว้างของตัวรู้ ไปจนถึงความไม่ตั้งอยู่ของสิ่งทั้งหลาย ทั้งหมดรวมตัวเป็นเส้นทางเดียวกัน ที่จะสรุปให้ชัดในบทสุดท้ายต่อจากนี้ เมื่อเดินมาถึงจุดนี้ เหมือนเราถอยออกจากเส้นทางทั้งสาย มองภาพรวมจากมุมสูง เห็นลำดับของอรูปฌานทั้งหมด เชื่อมต่อกันอย่างเป็นระเบียบ ไม่ใช่สภาวะลอยๆ แต่เป็นขั้นที่จิตค่อยๆคคลายตัวตามธรรมชาติของมันเอง ถ้าขยายเป็นภาพเดียว จุดเริ่มคืออากาสานัญจายตนะ ความกว้างที่ไม่ต้องมีผนัง ไม่ต้องมีพื้นที่ เพราะจิตลดการกรอบรูปลง เหลือเพียงความรู้สึกไร้ขอบที่ไม่อิงลักษณะภายนอก จากนั้นความกว้างนี้เคลื่อนไปสู่ความกว้างของผู้รู้ ในวิญญาณัญจายตนะ เหมือนเราไม่สนใจฉาก แต่หันมารู้ตัว รู้เอง ที่เปิดออกเกินกว่าจะบอกขอบเขต จิตจึงนิ่ง เพราะไม่ต้องหาที่ตั้งภายนอกอีกต่อไป แล้วความนิ่งนั้นค่อยๆ ละการตั้งว่ามีบางอย่างอยู่ในอากินจัญญายตนะ ไม่ใช่การปฏิเสธ แต่ไม่จำเป็นต้องให้สถานะใด สิ่งที่มีเบาเกินกว่าจะเรียกว่ามี สิ่งที่ไม่มีเบาเกินกว่าจะเรียกว่าไม่มี จิตไม่จำเป็นต้องเลือกข้าง เพราะตัวรู้ไม่ถูกบังคับด้วยคำใดคำหนึ่ง เส้นทางมาถึงความละเอียดสุดท้าย เนวสัญญานาสัญญายตนะ สัญญาไม่หาย แต่เบาจนไม่อาจระบุ เหมือนไฟที่ลดแสงลงเรื่อยๆ ไม่ใช่ดับ แต่ละเอียดจนไม่มีคำนิยาม จิตไม่ยึดแม้ความละเอียดของตน ความนิ่งจึงปรากฏอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องข่ม และไม่ต้องอาศัยสิ่งใดรองรับ เมื่อรวมทั้งสี่ขั้นเข้าด้วยกัน อรูปฌานไม่ใช่ภาวะลึกลับ แต่เป็นเส้นทางของจิตที่ค่อยๆถอนการตั้งอยู่กับรูป แล้วคลายการยึดลงทีละชั้น จากรูปไปสู่ไร้รูป จากไร้รูปไปสู่ไม่ต้องตั้งชื่อ และสุดท้ายไปสู่ความรู้ที่ไม่ต้องกำหนดว่าอะไร จิตที่เคยต้องพึ่งรูป เรียนรู้การไม่พึ่งรูป จิตที่เคยต้องมีพื้นที่ เรียนรู้การไม่ต้องมีพื้นที่ จิตที่เคยยืนยันว่ามีบางสิ่ง เรียนรู้ที่จะไม่ต้องยืนยัน เส้นทางนี้จึงไม่ได้สูงเกินเอื้อม แต่เป็นการเคลื่อนที่สอดคล้องกับธรรมชาติของจิต เมื่อมันนิ่ง เบา และพร้อมจะคลายสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป สุดท้ายเมื่อมองจากมุมสูง อรูปฌานทั้งสี่คือแผนที่ของการลดการเกาะ ไม่ใช่การสร้างสิ่งใหม่ คือการเรียนรู้ว่า จิตไม่ต้องพิงรูป ไม่ต้องพิงชื่อ ไม่ต้องพิงความหมาย แต่ยังรู้อย่างตั้งมั่น โดยไม่ต้องอาศัยอะไรจับต้องได้ นี่คือภาพรวมของอรูปฌานทั้งหมด เส้นทางที่เรียงจากกว้างไปสู่กว้างกว่า จากไม่ตั้งไปสู่ไม่ต้องระบุ จากการคลายไปสู่การวาง เมื่อเห็นภาพนี้ครบ เส้นทางทั้งหมดจึงชัด ไม่ใช่ในความคิด แต่ในความต่อเนื่องของสภาวะที่ค่อยๆเปิดออกตามจังหวะของจิตเอง เมื่อเส้นทางของอรูปฌานทั้งสี่เรียงตัวต่อหน้า สิ่งที่ชัดที่สุดไม่ใช่ความซับซ้อนของศัพท์ แต่เป็นความเบาของจิตที่ค่อยๆวางสิ่งที่ไม่จำเป็นลงทีละชั้น จากรูปที่ต้องเกาะ สู่ความกว้างที่ไม่ต้องมีผนัง จากความกว้างของผู้รู้ สู่ความไม่ต้องตั้งว่ามีหรือไม่มี ทั้งหมดรวมกันเป็นการเคลื่อนไปของจิตที่ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องบังคับ แต่อาศัยความนิ่งที่เติบโตขึ้นตามลำดับ เส้นทางนี้อาจไม่ชัดในครั้งแรกที่ได้ยิน เหมือนภาพที่ต้องปรับสายตาสักพัก กว่ารอยละเอียดจะค่อยๆปรากฏ แต่เมื่อเห็นแล้วจะรู้ว่าอรูปฌานไม่ใช่โลกพิเศษ เพียงการลดการเกาะรูปจนจิตเบาพอจะรับรู้สิ่งที่ละเอียดกว่าเดิม บางช่วงของชีวิตอาจมีแสงแผ่วๆของสภาวะแบบนี้ผ่านมา ช่วงที่ใจไม่ต้องการยึดอะไร ไม่ต้องบอกว่ามีหรือไม่มี ไม่ต้องตัดสิน แต่ยังรับรู้ได้เงียบๆ เหมือนเงาที่ลอยช้าในอากาศ ไม่เด่นแต่ไม่หายไป และเมื่อมองกลับไปจะเห็นว่าเส้นทางทั้งหมดไม่ใช่การสร้างสิ่งใหม่ให้จิต แต่เป็นการปล่อยให้สิ่งที่ไม่จำเป็นค่อยๆหลุดออก เหมือนฝุ่นที่ตกลงจากผิวแก้ว จนความใสภายในปรากฏเอง ปล่อยให้เรื่องทั้งหมดค่อยๆจางลงตามน้ำหนักของมัน ไม่ต้องเก็บ ไม่ต้องตีความ ปล่อยให้เงาความนิ่งที่เดินผ่านมา อยู่แบบเบาๆ เท่าที่มันจะอยู่